พี่บุ๊คขอนำคลิปดวงรายวันนะคะ ที่เมื่อกี้อัดไว้เป็นช็อตสั้นๆนะคะ มารวมไว้เป็นคลิปเดียวนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ไล่ไปจนถึงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ถ้าคุณเกิดวันเสาร์นะก็ต้องลากไปอันสุดท้ายเลยนะคะ แต่ถ้าไม่รีบไม่ร้อนอะไร อยากให้ดูเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะคะ เชิญฟังกันได้เลยค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์คะมาดูดวงประจำวันนี้กันนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์คะวันนี้วันศุกร์นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณเบื่อหน่ายอะไรบางอย่างนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณนะ ต้องถามว่าแล้วมันเป็นอย่างไร ก็เรียกว่าคุณมีเสน่ห์เหรอ คนเข้ามาเยอะแบบนั้นนะคะ แล้วคุณก็เซ็งๆอะไรแบบนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ย คุณเป็นคนมีความประณีตพิถีพิถันอยู่หลายอย่างนะคะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น มีความคิดเป็นของตัวเองสูงมากมายเลยนะคะ วันนี้อาจจะเป็นวันที่การเงินของคุณอาจจะมีปัญหานะคะ แต่คุณจะบอกว่ามันไม่ใช่ปัญหา เพราะคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ เรียกว่าใช้ชีวิตในเหมือนกับว่ามีความพอเพียง แฮปปี้ในสิ่งที่ตนเองมี ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของคุณนะคะ มันคือเรื่องงานนะคะ การงานที่มันดีมากๆ การงานที่มันขยายตัวได้ด้วยนะ ความรู้สึกคุณอย่าเป็นเช่นนั้นเลยนะ คุณปราณีตเรื่องการทำงานให้มันดีขึ้นนะ คนรอบข้างเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ คุณหันมองเขานะ เขาจะได้ช่วยคุณให้มันแบบว่าการงานยิ่งเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์คะมาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์คะวันนี้นะคะ ไม่ว่า ต้องบอกว่าการงานก็ไม่ได้มีปัญหาวันนี้เป็นวันที่คุณมีความสุขนะคะ ครอบครัวของคุณคอยจะ support คุณอยู่เสมอนะคะ ให้ความรักไม่ได้ให้ความรักอย่างเดียว มีเงินทองที่จะ support คุณได้อยู่แล้วด้วยนะคะ มีการทำงานที่สามารถขยายตัวได้ด้วยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ วันนี้เนี่ย ลักษณะจริงๆเนี่ยมันคือเป็นตัวตนของคุณได้เลยนะคะ คุณมีความสุขอยู่แล้วนะ แต่บางครั้งคุณจะมีความเหงาบางอย่างนะคะ เหมือนคุณจะขาดบางอย่าง คือคุณเป็นคนที่คอย take care คนเก่งอยู่แล้วนะคะ คุณใส่ใจความรู้สึกของคนมากอยู่แล้วนะ แต่คนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ payback กลับมาเท่าที่คุณให้เขาไป อันนั้นมันทำให้เกิดความรู้สึกอ้างว้างทางด้านจิตใจนะคะ ขอให้คุณมองผ่านจุดนี้ไปนะ แล้วคุณคิดว่าสิ่งที่คุณให้เขามันคือดีที่สุด การให้ไม่จำเป็นต้องเพื่อการรับในครั้งต่อไปนะคะ ให้ก็คือให้จบแค่นั้นก็พอนะคะ เอามาที่การงานดีกว่า การงานของคุณมันจะกลับมาดีนะคะ การงานของคุณหนึ่งอย่างงานหนึ่งชัดเจนดีอยู่แล้ว คุณสามารถไปต่อได้อีกนะคะ ทำงานเพิ่มได้เลยนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันอังคารคะ มาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันอังคารคะ วันนี้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่ขยันโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะคะ ทำอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องทำอีกอย่างหนึ่งเพิ่มนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความวิริยะอยู่แล้วนะคะ ถามว่าการงานที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย บอกได้เลยว่าการงานมันยังไม่ลงตัวนะ มันจะต้องต่อสู้ มันจะต้องมีการขัดแย้งคุยกันในเรื่องของการทำงาน ต้องไฟติ้งให้มันมากขึ้นนะคะ ไม่ได้ไฟแค่อย่างเดียวนะ จะต้องลุยออกไป แต่คนวันอังคารเป็นคนสายลุยอยู่แล้ว ลุยได้นะคะ แล้วต้องบอกว่าคุณสามารถดูแลสิ่งที่เป็นการงานหรืออะไรที่คุณรับผิดชอบนะคะ แล้วถ้าถามว่ามันจะได้เงินไหม มันก็ต้องได้เงินอยู่แล้วสิคะ การงานของคุณไม่ว่าวันนี้จะเรื่องอะไรนะคะ คิดโครงการอะไรใหม่ๆนะ ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นเลยคนที่เกิดวันอังคาร วันนี้เป็นวันดีของคุณนะคะ ขอให้คุณต่อสู้ฝ่าฟันมันไป วันนี้ที่งานหนักมันจะเกี่ยวกับเรื่องงานที่ขัดแย้งกันเท่านั้นนะคะ ขอให้ไฟติ้งในเรื่องงานอย่างเดียว รับรองฉลุย คนเกิดวันพุธคะ ดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ คนเกิดวันพุธคะ โอ้โห วันนี้ชีวิตสบายสบายนะจ๊ะ ได้ไพ่ควีนทั้งสองใบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเรื่องการเงินการทองนะคะ คุณก็สามารถดูแลได้เลยนะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคเลยนะคะ ไพ่เดอะสตาร์มาเป็นตัวจบสุดท้ายอีกนะคะ ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว คุณมีความสุขอยู่แล้วนะคะ แบบนั้นได้เลยนะ จริงๆแล้วคนที่เกิดวันพุธคะ วันนี้ถ้าใครเป็นคนโสดนะคะ คุณจะรู้สึกว่าฉันอยู่ของฉันคนเดียว ฉันก็มีความสุขได้แล้ว เพราะฉันมีครบทุกอย่างแล้วนะ เพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสคะ มาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ คนเกิดวันพฤหัสคะวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณจะมีความเหมือนกับว่าคุณจะอยู่ในครอบครัวที่มีความสุขนะคะ แล้วพร้อมที่จะ support คุณอยู่เสมอนะคะทำให้คุณอยู่ในจุดเรียกว่าทุกคนเนี่ยจะเก็บคุณไว้ในจุด safe zone นะคะ แล้วกลายเป็นคุณจะไม่กล้าออกไปเผชิญโลกภายนอกนะคะ บอกแบบนี้ได้เลย ไพ่ประจำตัวคนวันพฤหัส ออกมาแล้วด้วยนะคะ บอกว่าคุณต้องกล้าออกจากจุดที่คุณ save ตัวเองไว้ ให้มันก้าวหน้ากว่าเดิมนะ อุปสรรคปัญหาที่ขึ้นมาเป็นไพ่ดาบอะไรเนี่ย มันรายล้อมคุณเนี่ยต้องบอกว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ขัดแย้ง แล้วมันไม่ได้ ยังติดขัดชะงักงานอยู่ แต่เดี๋ยวมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ขอให้คุณลุยไปนะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน ขอให้สู้ต่อไปนะ ยิ่งออกไปข้างนอก ยิ่งทำให้คุณโดดเด่นนะคะ คุณจะโตขึ้นทุกครั้งนะคะ ที่ออกจาก safe zone นะ คุณจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเข้มแข็งปกครองคนได้อย่างโดดเด่นนะคะ ต้องให้กำลังใจคนเกิดวันพฤหัสนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์คะมาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ คนเกิดวันศุกร์คะไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีคู่แล้วนะคะ หรือคุณหมายตาใครไว้นะคะ ต้องบอกว่าเขาก็คิดอย่างเช่นเดียวกับที่คุณคิดนะคะ คุณสามารถมีความสุขได้นะคะ โดยการที่คุณจะต้องแสดงออกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เช่นคุณหมายตาใครไว้นะคะ คุณจะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะคะถึงแม้เราจะเป็นผู้หญิงเราก็เป็นสายบุกสายลุยแสดงออกให้เขารู้ได้นะคะ แบบนั้นก็ได้นะ ส่วนคุณผู้ชายคุณทำได้อยู่แล้วนะคะทีนี้เรามามองในเรื่องของคนโสดนะคะ คนโสดต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีคนที่ชอบคุณอยู่เช่นกันนะคะ แต่บางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าฉันใช้ชีวิตโสดของฉันมันก็แฮปปี้มีความสุขอยู่แล้ว คุณก็เลยไปมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะ การงานของคุณเนี่ยเรียกว่ามันก็ไม่ธรรมดาเลยนะ คุณจะเป็นคนที่กล้าที่จะ ทำให้งานนั้นมันจบขึ้นได้อย่างเร็ววันเร็วเร็วขึ้นอะไรแบบนี้นะ ก็ขอให้คนโสดคะคุณไปเน้นเรื่องงานคนโสดต้องบอกว่าเป็นคนโสดที่ happy กับการอยู่เป็นโสดนะ แต่ถ้าคุณ happy กับการอยู่เป็นคู่ คุณได้อยู่แล้วนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ การงานโดดเด่นนะจ๊ะ ขอให้ลุกออกจากโต๊ะแล้วไปลุยได้เลย เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์คะมาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ คนเกิดวันเสาร์คะวันนี้นะคะ จะเป็นวันที่คุณมีความระแวดระวังตัวเองมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะให้คุณไปเสี่ยงเนี่ยคุณจะไม่ทำเลยนะคะ รวมถึงการงานอะไรที่มันเสี่ยงจนเกินไป เพราะคุณอยู่ในจุดที่คุณก็ทำงานได้ชิลๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ณจุดนี้เองเนี่ยคุณสามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาให้คำคิดเห็นแก่คนอื่นได้ด้วยนะคะ ขอให้ยืนยันเชื่อมั่นในความสามารถของคุณนะ วันนี้ถามว่าคุณเองเนี่ยมีตังค์อยู่แล้วนะคะ ไม่เคยบอกว่าคุณจนนะ วันนี้จะมีคนที่เขามีปัญหานะ เขามาขอร้องคุณนะคะ อาจจะให้คุณช่วยเหลือนะ คุณช่วยเหลือ อาจจะช่วยเหลือเขาทางความคิดสร้างปัญญาให้เขาดีกว่านะคะ สร้างปัญญาให้เขาแทนที่จะให้เงินนะคะ เพื่อที่ว่าพอสร้างปัญญาแล้วคนที่เขามาขอความช่วยเหลือคุณ เขาจะสร้างเงินให้กับตัวเขาเองนะคะ ขอให้คุณช่วยเหลือเขาแบบนี้มากกว่านะ เพราะคุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนได้อยู่แล้ว อย่าช่วยเหลือเป็นเงินนะคะ ช่วยเหลือโดยการสร้างปัญญาให้เขา แล้วเขาเหมือนกับว่าสอนวิธีการหาปลาต้องตกปลาเอง ไม่ต้องให้ปลาเขากินนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะทำได้เองนะคะ เมื่อดูครบหมดแล้วนะคะ ใครดวงดีต้องดีใจด้วยนะคะ ใครดวงแย่นะคะ เราก็สู้กับเรื่องได้แย่ๆด้วยทัศนคติที่ดีนะคะ ฟ้าส่งโจทย์ยากมาเพื่อให้คุณเป็นคนเก่งและคนแกร่งขึ้นทุกครั้งนะคะ ที่คุณชนะอุปสรรคนะ เดี๋ยวเจอกับพี่บุ๊ในคลิปต่อไปนะคะอย่างไรแล้วก็กดติดตามกันไว้นะคะ ใครยิ่งใส่คอมเมนต์มาจะดีใจมากมายค่ะ